ก็จริงๆ ตึกแห่งนี้นะคะ ดีไซน์โดย interior เกาหลีใต้ค่ะ ชื่อว่า Studio Unravel ค่ะ ตัวคอลเลกชันเนี้ย SS 2025 เนี่ยถือว่าเป็นคอลเลกชันแรกในซีรีส์
อือฮึ
10 Year Anniversary ของ Gongdid ค่ะ เราจะใช้คอนเซปต์ว่า one size fit all ก็หมายความว่ามันจะเป็นชุดที่ free size จริงๆ นะคะ ชื่อคอลเลกชัน All About Love นะคะ เป็นเหมือนแบบเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลง Bakery ของ Arctic Monkey ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Praew Spotter สัปดาห์นี้ณิชชาพามาเช็คอินที่ Gongdid Design โชว์รูมเสื้อผ้าสัญชาติไทยสไตล์มินิมอลแถมที่นี่ยังมีคาเฟ่เก๋ๆตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันอีกด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีชนะคะ วิชาสุพลพัฒนาค่ะ เป็น founder ของ GongdidDesign ค่ะ
บรรยากาศในร้านเหมือนอยู่ประเทศเกาหลีเลยค่ะคุณพีทอยากให้เล่าถึงจุดเริ่มต้นของแบรนด์ GongdidDesign ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็จริงๆ จุดเริ่มต้นเป็นเพราะว่าตัวเองชื่อพีชนะคะ แล้วก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆ เนี่ยเวลาเห็นคุณแม่ใส่ชุดกระโปรงพลีทอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเหมือน เอ๊ะทำไมชื่อเหมือนกันเลย ก็เลยทำให้มีความสนใจในตัวชุดพลีทมาตั้งแต่เด็กค่ะ ทีนี้พอเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยทุกครั้งที่เวลาเราใส่ชุดที่เป็นชุดพลีทอะค่ะ ก็จะได้รับคำชมว่าเออทำไมวันนี้สวยจังเลย
อืม
วันนี้ดูสวยจังเลยนะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนเก็บไว้ในใจว่าอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่แบบมีแต่ชุดพลีทที่เวลาทุกคนใส่แล้วก็ได้รับคำชมเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
คุณพีคะทราบมาว่าปีนี้ครบรอบปีที่ 10 ของแบรนด์ด้วย แล้วก็มีคอลเลคชันใหม่ล่าสุดด้วย อยากให้คุณพีนะคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าคอลเลคชันใหม่มีอะไรบ้างค่ะ
ตัวคอลเลกชันเนี้ย SS 2025 เนี่ยถือว่าเป็นคอลเลกชันแรกในซีรีส์
อือฮึ
10 Year Anniversary ของ Gongdid ค่ะ โดยชื่อคอลเลกชันก็จะชื่อว่า Journey ค่ะ ก็เหมือนเป็นการบอกเล่าถึงการเดินทางในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาของ Gongdid ค่ะ โดย piece ในคอลเลกชันนะคะ ก็เหมือนเราก็หยิบตัว Signature Item ตัวขายดีในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม
มาทำสีใหม่ มีบางตัวที่มา remodeling ใหม่ค่ะ ในคอลเลกชันนี้ค่ะ
แล้วอย่างผ้าพลีทของกงดิดอะค่ะมีความพิเศษยังไงมีใช้เทคนิคอะไรบ้างไหมคะ
ก็อย่างจริงๆ แล้วเนี่ยตัวผ้าพลีทของ Gongdid อะค่ะ เราจะใช้คอนเซปต์ว่า one size fit all ก็หมายความว่ามันจะเป็นชุดที่ free size จริงๆ นะคะ ยืดได้เยอะค่ะ โดยที่เราก็จะมีเทคนิคการอัดพลีททั้งการใช้เครื่อง แล้วก็การใช้มือผสมเข้ามาอย่างตัว signature wavy pleat อันเนี้ยค่ะเราก็เป็นการอัดพลีท2รอบโดยการใช้เครื่องรอบนึงหลังจากนั้นเราก็ใช้เทคนิคการบิดมือนะคะทำให้แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ลายคลื่นเฉพาะตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแสดงว่าทุกตัวเนี่ยคือเป็นเหมือนกึ่งๆงาน handmade ใช่ค่ะ
งาน handmade ใช่
คุณพีทคะอย่างตลาดที่ไทยเนี่ยค่ะได้รับความนิยมมากๆเลยใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแล้วตลาดต่างประเทศนะคะมีผลตอบรับยังไงบ้าง
ก็จริงๆ เหมือนเป็น goal ลึกๆ ของเรานะคะ ว่าอยาก go international ค่ะซึ่งเหมือนในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ก็เริ่มต้นจากที่เหมือนเราเนี่ยได้มีการติดต่อไป
ค่ะ
collaboration กับ artist ที่เกาหลีนะคะ คุณซากิ ก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้จัดอีเวนท์ที่นู่น แล้วก็เริ่มมีฐานลูกค้าเป็นคนเกาหลี
ค่ะ จำคอลเลกชันแรกได้ไหมคะที่แบบว่าไป collab กับต่างประเทศนะคะ
จำได้อันนั้นชื่อ Collection All About Love นะคะ เป็นเหมือนแบบเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลง Bakery ของ Arctic Monkey ค่ะ ก็คุณซากิก็เหมือนวาดลายปริ้นลงบนผ้าให้ค่ะ
แล้วมี plan ไปตลาดยุโรปด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวในช่วงปลายปีอะค่ะ ก็จะเริ่มมีขยายไปที่อิตาลีค่ะ กรีซ แล้วก็มีที่ฮ่องกงด้วยค่ะ เอเชีย
นอกจากเสื้อผ้าค่ะคุณพีทที่มีเอกลักษณ์แล้วได้ตึกแห่งนี้ก็ดูโดดเด่นเหมือนกันอยากให้คุณพีทเล่าหน่อยค่ะว่าที่มาเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆตึกแห่งนี้นะคะ ดีไซน์โดย interior เกาหลีใต้ค่ะ ชื่อว่า Studio Unravel ค่ะ แล้วก็เหมือนคอนเซปต์จริงๆเนี่ยเหมือนทาง Unravel เขาก็มองถึงความเป็นกงดิดละค่ะ เขาก็ตีความออกมาเป็น 3 คำนะคะ มันก็จะเป็นความสงบ ความเรียบง่าย แล้วก็ natural as it is ค่ะ ความเป็นธรรมชาติในตัวของมันเอง เขามองว่าผ้าพลีทเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ลื่นไหล เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพื้นที่ของโชว์รูมอะค่ะก็จะค่อนข้างเปิดโล่งสามารถเชื่อมถึงกันได้ทางชั้นนี้แล้วก็ด้านบนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างโซนคาเฟ่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็เป็นความชอบส่วนตัว เวลาเดินทางเนี่ยค่ะก็จะชอบไปชิมกาแฟตามที่ต่างๆค่ะแล้วเราก็เลยเหมือนตั้งใจว่าจะนำตัวกาแฟที่ได้ชิมเนี่ยค่ะกลับมาขายให้ทางลูกค้าที่แวะเวียนมาที่โชว์รูมเนี่ยได้ทดลองด้วยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใครที่ชื่นชอบเสื้อผ้าสไตล์มินิมอลนะคะแต่มีเอกลักษณ์และก็มี detail เนี่ยต้องอย่าลืมมาเช็คอินที่กงดิดเลยค่ะท้ายนี้นะคะอยากให้คุณพีทฝากกงดิดไว้หน่อยค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากมาลองชุดเสื้อผ้ากงดิดนะคะ ก็จริงๆสามารถแวะมาลองได้ที่โชว์รูมสาทรนะคะ ตอนนี้เราก็มี pop-up อยู่ที่เกสรอมรินทร์แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ ก็อยากให้มาลองดูแล้วจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุดพลีทไม่ได้ใส่ยากแล้วก็ดูมีอายุแบบที่หลายๆคนอาจจะกังวลค่ะ
สัปดาห์หน้า Praew Spotter จะพาไปเช็คอินที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ